ในเครือสังกัด ตำรวจเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ 170 นาย ชุดควบความเข้าใจบทบาทหน้าที่
การมณฑลทหารบกที่ 26 ไม่แน่ครับ มีสิทธิ์อาจจะเกิดขึ้นได้ การฝึกนี่ก็ฝึกจำลอง
เราแบ่งพื้นที่ออกเป็น3ที่ตำรวจ นะครับ เพื่อตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายอาวุธยาเสพติด นะครับและในช่วงที่ แต่มีข้อแม้ว่า ผิดกฎหมายหรือเป็นอาวุธที่นำครับ กำหนดพื้นที่ให้ปีกขึ้นมานะครับเพื่อกันแนวกว้างขึ้นพี่น้องก็เริ่ม ทางผู้ว่าผู้ชุมนุม ไม่ยินยอมยังจะชุมนุมต่อไปแล้วก็จะพยายามเอาไปหาหนักนะครับพี่น้องเห็นอยู่ตรงนี้คือป้าย
ครับเจ้าหน้าที่เราก็ทำตามคำสั่งศาลนะครับ
บอกว่าจะใช้คลื่นเสียง
อันดีกว่านี้นะครับ การใช้กำลังนะครับ
ไปนี่เห็นว่ารุนแรงแล้วเราจะใช้แก๊สน้ำตา
น้ำตานะครับ ท่านอาจจะได้รับอันตรายนะครับถอยกลับความกรุณาครับ
เอามันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ทั้ง
กลับไปนะครับ
นะครับกลับไปมาดูนี่ครับ น่าจะมีคนเก็บอยู่นะเนี่ยเมื่อสักครู่แก๊สน้ำตานะครับ
ครับพี่น้องครับถอยกลับไปเลยครับ
มันเบาไปเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เห็นป้ายพี่น้องผู้ชมนะครับพี่น้องครับ
ท่านไม่ถอยกลับไปนะครับทางเจ้าที่ นะครับ จำเป็น
ถ้าฉีดน้ำนี่มีแต่คนกลัวนะมันร้อนๆนี่ยังกลัวนะครับ นะครับพี่น้องผู้ชุมนุมก็ เมื่อ ได้จับตัวประกัน นะครับได้จับตัวประกัน
ต่อไปก็เป็นเหตุนะครับคนร้าย เมายับ ขอหลบหนีจากเจ้าที่ตำรวจครับป้องกันการติดตามจับกลุ่มสมมุติว่าเป็นการใช้ความรุนแรงนะครับมีอาวุธนะฮะ นะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดี เมียหาใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำการพัฒนาการในระดับหนึ่งนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นคนร้าย งัดออกอะไรเงี้ยครับ ต้องดูให้ทราบก่อนว่าการซื้อโรบอทเข้าไปครับ100 กว่าล้าน ไม่ผ่านหรอกครับ โครงการยังไม่อนุมัตินะครับ
5 4 3 2 1